อานิสงส์การถวายผ้า การถวายผ้านั้นมีอานิสงส์มากมายมหาศาล ดังปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทาน ว่าด้วยผลแห่งการถวายผ้าผืนเดียว เป็นเรื่องของพระเอกทุสสทยกะเถระ ขอสรุปใจความว่า ในกาลนั้นพระเอกทุสสทยกะเถระได้เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ครั้งนั้นท่านเลี้ยงชีวิตและเลี้ยงภรรยาตนด้วยการเกี่ยวหญ้าขาย เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ท่านนั่งอยู่ในเรือนของตน แล้วคิดว่าไทยธรรมของท่านไม่มี มีแต่เพียงผ้าผืนเดียว การถูกต้องนรกเป็นทุกข์ เราจักปลูกฝังทักษิณาทาน เมื่อคิดอย่างนั้นแล้ว ท่านก็ยังจิตของตนให้เลื่อมใส ได้ถือเอาผ้าผืนหนึ่งนั้น ไปถวายแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ครั้นถวายผ้าผืนหนึ่งแล้ว ก็ได้ประกาศก้องขึ้นว่า ข้าแต่พระมหามุนีวีระเจ้า ถ้าหากพระองค์เป็นพระพุทธเจ้า ขอได้ทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้ข้ามฝั่งได้เถิด เมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ รับเครื่องบูชาแล้ว ได้ทรงทำอนุโมทนาว่า ด้วยการถวายผ้าผืนหนึ่งนี้ และด้วยการตั้งจิตมั่น ผู้นี้จะไม่ไปสู่ทุคติเลยตลอด100,000 กัป จักได้เป็นท้าวสักกะจอมเทพ 36 ครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช 33 ครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์โดยคณานับมิได้ เมื่อท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกหรือในมนุษยโลก จักเป็นผู้มีรูปงาม สมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติ มีกายน่าใคร่ยิ่งนัก มีผ้าอันหาประมาณมิได้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ตรัสดังนั้นแล้ว ก็เสด็จขึ้นสู่นภาอากาศ ดังพญาหงส์ในอัมพร เมื่อพระเอกทุสสาทยกาเถระ ได้ถือกำเนิดใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ ความพร่องในโภคสมบัติไม่มีเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผ้าผืนเดียว ตลอด100,000 กัปนั้น ท่านไม่รู้จักทุคติเลย ในสมัยของพระสมณโคดมพุทธเจ้า พระเอกทุสสาทยกาเถระก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6 จะเห็นว่าอานิสงส์การถวายผ้านั้น ยิ่งใหญ่มหาศาลประมาณมิได้ การถวายผ้าห่มแด่พระพุทธรูป ก็ย่อมมีอานิสงส์มากมายมหาศาลเช่นกัน พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพระพุทธเจ้า เมื่อเรามีเจตนาที่จะดำรงรักษาทนุบำรุงพระพุทธรูป ถวายผ้าด้วยศรัทธาเลื่อมใส ด้วยความรักความหวงแหน ความรู้คุณค่าของพระพุทธรูป ก็ย่อมเปรียบได้ดังได้ถวายผ้าแด่พระพุทธเจ้า ผลบุญที่เกิดขึ้น จะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง บุญส่วนหนึ่งก็จะไปตัดรอนวิบากกรรม เชื่อมสายสมบัติจากภพก่อนๆ ให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายในภพชาติปัจจุบัน อีกทั้งบุญนี้ก็จะยังส่งผลมากมายมหาศาลในภพชาติต่อไป ทำให้เราอุดมสมบูรณ์ พร้อมไปด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ เป็นบันไดให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลาย เป็นบันไดสู่มรรคผลนิพพาน บุคคลจะสมหวังสิ่งใด ก็ต้องเริ่มด้วยมหาทานบารมีที่เราสั่งสมกันเอาไว้ดีแล้ว ขออนุโมทนากับทุกๆท่าน ผู้มีจิตเลื่อมใส ถวายผ้าห่มสบายทิพย์ แด่พระพุทธสมเด็จองค์ปฐมมหามงคลธรรม และพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ณ พุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรม ในครั้งนี้ ขอท่านทั้งหลาย พรั่งพร้อมไปด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ ขอให้ท่านรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลาย เข้าสู่มรรคผลนิพพานกันทุกท่านทุกคนทุกดวงจิตด้วยเทอญ